เรามาต่อกัน EP ที่ 12 ก้าวไปอย่างช้าๆ แต่อย่าหันหลังกลับ เรื่องราวในบทนี้ได้ยกเคสการศึกษาของเจอรี่ ยูสแมน ศาสตราจารย์ของมหาลัยฟลอริดา เขาได้แบ่งนักศึกษาเป็น2กลุ่มเพื่อให้การบ้านไปถ่ายรูปมาส่ง โดยให้เวลา1เทอมการศึกษา โดยกลุ่มที่1เน้นปริมาณเป็นหลัก เขาได้กำหนดจำนวนรูปในการถ่ายเอาไว้ ถ้าถ่ายได้ตามปริมาณที่กำหนด ก็จะได้เกรด A B C D ตามลำดับ แต่กลุ่มที่2 เขาไม่เน้นจำนวน เขาเน้นที่คุณภาพ โดยให้เลือกมาแค่รูปเดียวที่คิดว่าสวยที่สุดใน1เทอมที่มีการถ่ายภาพทั้งหมด เป็นเรื่องไม่น่าเชื่อ เขาพบว่าภาพที่สวยที่สุดกลับเป็นภาพที่ได้จากนักศึกษาฝั่งที่เน้นการถ่ายเยอะๆ เรื่องนี้ทำให้เขาได้ข้อสรุปว่าการได้ลงมือทำเยอะๆ เราจะมีกระบวนการปรับปรุงพัฒนาไปทีละเล็กทีละน้อย จนได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด กลับกันถ้าเรามัวแต่คิดหาวิธีการที่ดีที่สุด แล้วไม่ลงมือทำ สุดท้ายเราจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีเท่าที่ควรจะได้ เรื่องนี้ได้รับการอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ว่า เมื่อเราทำกิจกรรมเดิมๆซ้ำๆกันมากเท่าไหร่ เซลล์สมองยิ่งเปลี่ยนให้เราเชี่ยวชาญเรื่องนั้นๆมากขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นการกระทำซ้ำๆคือหนึ่งในขั้นตอนที่สำคัญที่สุดที่เราจะใช้ในการเริ่มต้นนิสัยใหม่ๆ เราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากบทนี้ ข้อที่1 อย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบแล้วค่อยเริ่มต้น อยากทำอะไรให้เริ่มต้นไปก่อน แล้วสมองของเราจะพัฒนาวิธีการนั้นๆให้ดีขึ้นเรื่อยๆได้เอง ข้อ2 คุณภาพจะตามมาหลังจากที่เราสร้างปริมาณที่เพียงพอก่อน เพราะระหว่างที่เราสร้างปริมาณ สมองเราจะปรับปรุงวิธีการและหาวิธีการที่ดีขึ้น ในการจะได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการ ข้อ 3 ความถี่ในการทำแต่ละเรื่องมีผลโดยตรงต่อการเปลี่ยนแปลงนิสัยของเรา ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงนิสัยเร็ว เราต้องเพิ่มความถี่ในการทำเรื่องนั้นๆให้มากขึ้น ข้อที่ 4 เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า แม้เราจะมีพรสวรรค์น้อย แต่ถ้าเราทำเรื่องนั้นๆต่อเนื่องนานพอและมากพอ จะสามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆได้ หวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือน กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง Learning Library ครับ